สถานการณ์การผลิต การตลาด และโลจิสติกส์ ไม้ผลภาคเหนือในห้วงฤดูกาลได้แก่ มะม่วงน้ำดอกไม้ ลิ้นจี่ ทุเรียน ลำไย และสับปะรด 1. มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง มีเนื้อที่ยืนต้น 145,145 ไร่ เนื้อที่ให้ผล 134,686 ไร่ ปริมาณผลผลิตรวม 108,993 ตัน ผลผลิตเฉลี่ย 809 กิโลกรัมต่อไร่ แหล่งผลิตสำคัญอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างได้แก่ จังหวัดพิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ส่วนภาคเหนือตอนบนได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย และน่าน มะม่วงคุณภาพเกรดส่งออกมีตลาดหลักคือเกาหลีใต้และญี่ปุ่น ส่วนมะม่วงเกรดทั่วไปจะจำหน่ายในประเทศ ผลผลิตที่ออกสู่ตลาดในปัจจุบัน ยังออกสู่ตลาดได้เพียงร้อยละ 15 ซึ่งเป็นมะม่วงของภาคเหนือตอนบน โดยออกกระจุกตัวในช่วงเดือนกลางพฤษภาคมถึงมิถุนายน ปัจจุบันพบปัญหาผลผลิตล้นตลาด ราคาตกต่ำ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน อาทิ จังหวัดเชียงใหม่ ราคาเกรดส่งออก AB อยู่ที่ 28-30 บาทต่อกิโลกรัม เกรด B อยู่ที่ 20 บาทต่อกิโลกรัม เกรด S อยู่ที่ 9-10 บาทต่อกิโลกรัม เกรดค้าขายในประเทศ 5-8 บาทต่อกิโลกรัม เช่นเดียวกับจังหวัดน่าน ราคาเกรดส่งออก AB ตกต่ำอยู่เพียง 15-20 บาทต่อกิโลกรัม โดยเกษตรกรผู้ผลิตมะม่วงคุณภาพส่งออก รายงานว่าตลาดปลายทางลดปริมาณการสั่งซื้อลงจากปีที่ผ่านมาจากเดิมที่เคยซื้อ 5-6 ตันต่อวัน เหลือเพียง 1.5-2 ตันต่อวัน เช่นเดียวกับเกรดคละจากเดิมที่เคยมีพ่อค้าจากตลาดไทย หรือนอกพื้นที่เข้ามารับซื้อไปจำหน่ายนอกพื้นที่ แต่ปีนี้ไม่มีพ่อค้าติดต่อเข้ามารับซื้อเลยทำให้ผลผลิตล้นตลาด ราคาหน้าสวนตกต่ำอยู่เพียง 5-8 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น สาเหตุราคามะม่วงน้ำดอกไม้ตกต่ำมีหลายประการ อาทิ ผลผลิตออกช้ากว่าแหล่งอื่น ผลผลิตออกตรงกับช่วงเวลาเดียวกับผลไม้หลายชนิด เช่น ลิ้นจี่ ทุเรียน มังคุด สับปะรดผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ ทำให้ปริมาณผลผลิตรวมเพิ่มขึ้น และมาตรการช่วยเหลือของภาครัฐด้านการตลาดไม่ครอบคลุมปริมาณผลผลิตปีนี้ที่มีเพิ่มขึ้น 2. ลิ้นจี่ มีเนื้อที่ยืนต้นรวม 66,260 ไร่ เนื้อที่ให้ผล 66,173 ไร่ ปริมาณผลผลิตรวม 30,745 ตัน ผลผลิตเฉลี่ย 465 กิโลกรัมต่อไร่ แหล่งผลิตสำคัญได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ผลผลิตออกสู่ตลาดแล้วร้อยละ 42.68 ส่วนใหญ่จำหน่ายให้พ่อค้ารับเหมาสวนในพื้นที่ ผลผลิตออกสู่ตลาดในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม ออกมากที่สุดในเดือนพฤษภาคมถึงร้อยละ 61.67 และมิถุนายนร้อยละ 36.62 ด้านการตลาด ปริมาณผลผลิตที่มีน้อย เกษตรกรสามารถจำหน่ายผลผลิตได้เองทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด รวมทั้งมีพ่อค้าเข้ามารับซื้อเพื่อนำไปจำหน่ายในตลาดต่างจังหวัด ราคาที่เกษตรกรขายได้ พันธุ์ฮงฮวย เกรดพรีเมียม AA ห่อผล 65 บาทต่อกิโลกรัม เกรด AA บวก A 35 บาทต่อกิโลกรัม เกรดค15 บาทต่อกิโลกรัม พันธุ์จักรพรรดิเกรดพรีเมียม AA ห่อผล 130 บาทต่อกิโลกรัม เกรด AA บวก A 100 บาทต่อกิโลกรัม เกรดคละ 60 บาทต่อกิโลกรัม พันธุ์ค่อมเกรดคละ 15 บาทต่อกิโลกรัม พันธุ์นครพนม 1 เกรด AA 70 บาทต่อกิโลกรัม เกรด A 60 บาทต่อกิโลกรัม ปัญหาด้านการตลาดได้แก่ เกษตรกรส่วนใหญ่จำหน่ายผลผลิตโดยขาดความรู้ทักษะ หรือเทคนิคด้านแพ็กเกจจิ้งทำให้ผลผลิตเสียหายระหว่างขนส่งผลผลิตไปสู่ผู้บริโภคทำให้เกษตรกรมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจากการเคลมสินค้าและค่าขนส่ง หรือผู้บริโภคที่ไม่พึงพอใจเลิกซื้อสินค้าผ่านตลาดออนไลน์ 3. ทุเรียนมีเนื้อที่ยืนต้นรวม 121,829 ไร่ เนื้อที่ให้ผล 81,857 ไร่ ปริมาณผลผลิตรวม 59,660 ตัน ผลผลิตเฉลี่ย 729 กิโลกรัมต่อไร่ แหล่งผลิตสำคัญได้แก่ จังหวัดอุตรดิตถ์ มีเนื้อที่ปลูกมากถึง 58,211 ไร่ หรือร้อยละ 47.78 ของพื้นที่ปลูกทุเรียนภาคเหนือ ผลผลิตออกสู่ตลาด ในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤศจิกายน ออกมากที่สุด 2 เดือนคือ ช่วงเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม มากถึงร้อยละ 72 ของผลผลิตทั้งหมด ด้านการตลาด ทุเรียนภาคเหนือล้นตลาด ราคาที่เกษตรกรขายได้ไม่ดีนัก และค่อนข้างผันผวนตามพ่อค้าและโรงที่รับซื้อในพื้นที่ จากผลกระทบมาตรการตรวจสอบสารตกค้างที่เข้มงวดมากขึ้น ที่ทำให้การส่งออกทุเรียนไปจีนชะลอตัว ทำให้โรงรับซื้อในจังหวัดลดลง ประกอบกับปริมาณผลผลิตในพื้นที่มีเพิ่มมากขึ้น ราคาทุเรียนหมอนทอง เกรด A และ AB น้ำหนัก 2.5-5 กิโลกรัม ราคา 80-100 บาทต่อกิโลกรัม เกรด C น้ำหนัก 2-2.5 กิโลกรัม ราคา 50-70 บาทต่อกิโลกรัม ตกเกรดน้ำหนัก 1-1.5 กิโลกรัม ราคา 30-40 บาทต่อกิโลกรัม 4. สับปะรดปัตตาเวีย มีเนื้อที่เก็บเกี่ยว 75,031 ไร่ ปริมาณผลผลิตรวม 229,577 ตัน ผลผลิตต่อเนื้อที่เก็บเกี่ยว 3,060 กิโลกรัมต่อไร่ แหล่งผลิตสำคัญได้แก่ จังหวัดเชียงราย รองลงมาคือ อุทัยธานี ลำปาง พิษณุโลก อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์ ผลผลิตออกสู่ตลาดตลอดปี แต่ออกมากที่สุดใน 3 เดือน คือ ช่วงพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม ร้อยละ 56 ของผลผลิตทั้งหมด ด้านการตลาด ราคาสับปะรดบริโภคสดลดลงจากปีที่ผ่านมาเล็กน้อย ส่วนราคาสับปะรดป้อนโรงงานเพิ่มขึ้นเล็กน้อย สับปะรดบริโภคขนาดใหญ่ เนื้อ 1 14-15 บาทต่อกิโลกรัม เนื้อ 2 12.5 บาทต่อกิโลกรัม สับปะรดบริโภคขนาดเล็ก 6 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลกรัม สับปะรดโรงงานขนาดใหญ่ 10 บาท 65 สตางค์ต่อกิโลกรัม สับปะรดโรงงานขนาดเล็ก 3 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ช่วงนี้ผลไม้ภาคเหนือกำลังออกสู่ตลาด การจัดส่งผลไม้ให้ถึงมือผู้บริโภค ด้วยความซื่อสัตย์ รักษามาตรฐานสินค้า และให้ความสำคัญกับการคงคุณภาพความสดใหม่ จะช่วยสร้างความประทับใจ และช่วยรักษาภาพลักษณ์สินค้าที่จะนำไปสู่ให้การบอกต่อ ซื้อซ้ำ ซึ่งจะทำให้เกษตรกรสามารถจำหน่ายผลผลิตได้อย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดรายได้ที่ยั่งยืน จึงมีข้อเสนอแนะด้านการจำหน่ายผลไม้ภาคเหนือ ดังนี้ ควรสร้างความตระหนักรู้ให้เกษตรกรเห็นความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการขนส่งและโลจิสติกส์ผลไม้ ควรจัดอบรมเทคนิคแพ็กเกจจิ้งผลไม้ชนิดต่างๆ ที่มีสภาพแตกต่างกันเพื่อลดความเสียหาย ควรบูรณาการผู้ประกอบการภาคเอกชนช่วยทำ contract ด้านการให้บริการขนส่งและโลจิสติกส์ผลไม้ และแจ้งผลต่อประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรและผู้บริโภคทราบ เพื่อให้เข้าถึงสิทธิประโยชน์ ควรจัดทำโครงการปั้นนักการตลาดผลไม้มืออาชีพ โดยเปิดรับสมัครแรงงานภาคอุตสาหกรรมบริการที่กลับคืนถิ่นเข้าร่วมโครงการ เน้นฝึกทักษะด้านการจำหน่ายทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อปิดจุดอ่อนเกษตรกรไม่พร้อมเป็นผู้ขาย ควรเพิ่มงบประมาณให้สามารถดำเนินมาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี 2568 ให้ครอบคลุมปริมาณผลผลิตที่มีเพิ่มมากขึ้น